สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เจอกันเช่นเคยนะคะสำหรับงวดวันที่ ยี่สิบหก เดือน แปด หกสี่ นะคะ สูตรคัดพิเศษนะคะ สูตรคัดพิเศษสูตรหนึ่งนะคะ ที่แอดจะมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องนะคะสำหรับงวดนี้ก็สูตรหนึ่งสูตรคัดพิเศษนะคะ แอดก็จะมาแบ่งปันเช่นเคยนะคะสำหรับงวดวันที่ ยี่สิบหก นะคะก่อนที่จะไปรับชมงวดวันที่ ยี่สิบหก แอดก็จะมาสรุปผลงวดวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ยี่สิบสาม เดือน แปด หกสี่ นะคะ ทั้งหมดมี สาม สูตรนะคะ ก็จะมาสรุปให้รับชมนะคะว่าสูตรไหนเข้าสูตรไหนหลุดนะคะคำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งค่ะสูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางอาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ ขอย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางอาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงนะคะ ก็จะมีเสียงรบกวนนะคะ คือก็จะมีฝนเนาะ ก็ขอโทษขออภัยนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนนะคะ ค่ะก็จะมาสรุปเลยนะคะสำหรับงวดวันที่ ยี่สิบสาม เดือน แปด นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องเลยไปเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลยด้วยนะคะ สูตรหนึ่งนะคะ สูตรคัดพิเศษนะคะ สูตรคัดพิเศษเดี๋ยวชุดหกตัวนะคะ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า นะคะ สำหรับเลขที่ออกก็ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า นะคะ ชุดหกตัว ชุดสามตัวนะคะ ศูนย์ สอง ห้า สองตัวบน สอง ห้า สองตัวล่าง หนึ่ง ศูนย์ นะคะ อันนี้หวยลาวพัฒนาสูตรคัดพิเศษสองตัวบนล่างนะคะเราเข้านะคะ เข้า ห้าศูนย์ ศูนย์ห้า เข้า สองตัวล่างนะคะ ศูนย์ห้า ห้าศูนย์ นะคะ ของเรา ห้าศูนย์ เลขที่ออกก็ ศูนย์ห้า เข้าตัวกลับล่างนะคะ สองตัวล่างนะคะ สำหรับสูตรคัดพิเศษ ต้องขออภัยนะคะ เข้าแค่ตัวกลับนะคะ ไม่เข้าตรงๆเนาะ งวดที่แล้วนี้ยังเข้าตรงๆเนาะ ต้องขออภัยนะคะ สำหรับสูตรคัดพิเศษเนาะ แต่เข้าแค่ตัวกลับนะคะ อ่า เดี๋ยว กำลังวันนะคะกำลังวันก็มีหนึ่งมีสองนะคะมีหนึ่งมีสองนะคะเข้าสองตัวนะคะกำลังวันนะคะ ส่วนเด่นนะคะหวยลาวพัฒนางวดวันที่ยี่สิบสามเด่นสองเด่นเก้ารองเจ็ดนะคะ เราก็เข้านะคะ เข้าเข้าเด่นเด่นสองนะคะเด่นสองแต่จับคู่ไม่เข้านะคะเสียดายมากเลยนะคะสองห้านี้แอดไม่เคยทิ้งเลยนะแต่งวดงวดนี้แอดทิ้งนะคะ แอดมาข้ามมา สองหกเลยเนาะจากสองสี่สองหกเลยแอดก็ข้ามไป ข้ามสองห้าไปนะคะปกติแอดจะไม่ทิ้งสองห้าเนาะพอแอดชอบชอบมากสองห้านะคะแทบจะมีทุกคลิปเลยนะคะสองห้าพอชอบนะคะตามมา ตามตามมาเรื่อยๆนะคะแต่ว่างวดนี้แอดทิ้งไปเนาะก็ กระโดดข้ามเลยนะคะสองสี่เป็นสองหกเลยนะคะแต่ว่าก็เข้าเด่นสองนะคะ ส่วนกำลังวันก็มีสองมีศูนย์นะคะกำลังวันก็มีสองมีศูนย์แต่แอดจับไม่เข้านะคะเจาะไม่เข้าต้องขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ เข้ามาติดตามรับชมนะคะก็ขออภัยนะคะจับให้ไม่เข้านะคะส่วนที่เข้าก็แค่เด่นสองนะคะเด่นสอง ต้องขออภัยด้วยเนาะต้องขออภัย เอฟ ซี นะคะ ก็เสียดายนะคะแอดก็เสียดายเนาะสองสี่เป็นสองกระโดดไปสองหกเลยนะคะก็ขออภัยเนาะ สูตรเม็ดเดียวนะคะเม็ดเดียวงวดวันที่ยี่สิบสามนะคะเม็ดเดียวหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวเจาะเน้นๆเด่นสามวิ่งสามรูดสามก็ไม่เข้านะคะต้องขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสำหรับสามตัวนะคะสามตัวตรงโต๊ดก็ไม่เข้านะคะ ไม่เข้านะคะหลุดนะคะต้องขออภัยนะคะงวดนี้ก็เข้าแค่สูตรคัดพิเศษนะคะก็เข้าแค่ตัวกลับเนาะห้าศูนย์ศูนย์ห้าต้องขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านนะคะขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะ ที่แอดก็จับไม่เข้านะคะเสียดายเด่นสองแต่ว่าจับไม่เข้าเนาะกระโดดข้ามไป จากสองสี่เป็นสองหกนะคะ ก็กระโดดข้ามสองห้าไปเนาะก็ไม่เป็นไรค่ะติดตาม กันไปนะคะก็รับชมกันนะคะว่างวดวันที่ยี่สิบหกนี้แอดจะ มีตัวไหนมั่งนะคะ เราจะมารับชมต่อเลยนะคะชมต่องวดวันที่ยี่สิบหกเลยนะคะ สำหรับสูตรคัดพิเศษนะคะแอดก็ มาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยนะคะสูตรหนึ่งสูตรคัดพิเศษนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะก็มีเข้ามีหลุดนะคะ งวดที่แล้วนี่เข้าชุดหกตัวเลยแต่งวดนี้ก็หลุดนะคะเข้าแค่ชุดคัดพิเศษก็เข้าแค่ตัวกลับนะคะ ตัวตรงไม่เข้าเลยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะก็มีเข้ามีหลุดเนาะ อ่า แนวทางนะคะงวดงวดวันที่ยี่สิบหกเดือนแปดหกสี่นะคะแนวทางนะคะหวยลาวพัฒนาสูตรคัดพิเศษสองตัวนะคะสูตรคัดพิเศษสองตัวบนล่างนะคะ เดี๋ยวจะลงกำลังวันให้ด้วยนะคะ สูตรคัดพิเศษสองตัวนะคะ สามสี่นะคะ สามห้านะคะ สามเก้านะคะ สี่แปด สี่เก้านะคะ เก้าห้า เก้าหก หกแปดนะคะ หกเก้า เจ็ดแปดนะคะ หนึ่งหกนะคะ หกศูนย์ เก้าหนึ่ง ศูนย์สี่ แปดสามนะคะ สำหรับสองตัวนะคะสูตรคัดพิเศษนะคะสูตรคัดพิเศษสองตัวบนล่างลงครบแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่กำลังวันกันนะคะ สาม สี่ หก สอง เก้า แปด นะคะ สำหรับกำลังวันนะคะ สาม สี่ หก สอง เก้า แปด นะคะ สาม สี่ หก สอง เก้า แปด กำลังวันนะคะ ใครไม่ชอบที่แอดมินยังไม่ถูกใจที่แอดมินจับคู่ให้ก็สามารถจับคู่เองนะคะ เพราะว่าแอดมินก็ลงกำลังวันให้แล้วนะคะ แนวทางงวดวันที่ ยี่สิบหก เดือน แปด หกสี่ นะคะ หวยลาวพัฒนาสูตรคัดพิเศษ สอง ตัวบนล่างนะคะ สาม สี่ สาม ห้า สาม เก้า สี่ แปด สี่ เก้า เก้า ห้า เก้า หก หก แปด หก เก้า เจ็ด แปด นะคะ หนึ่ง หก หก ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด สาม นะคะ กำลังวัน สาม สี่ หก สอง เก้า แปด นะคะ สาม สี่ หก สอง เก้า แปด ส่วนกำลังวันนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทาง อาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลยด้วยนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน โชคดีทุกท่านค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ